สวัสดีท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับ ก็วันนี้ก็พามายามบ่วงหนูครับผม หมายก็บอกได้เลย หมายสวยอยู่ครับ ก็เลยอดใจไม่ได้ครับผม ก็เลยลางานครับ 2 ชั่วโมง <laughs> นี่ครับเป็นหมายนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ หมายสวยอยู่ นู่นชายป่านู่นต้องพอได้ตัวอีกแหละ ก็เป็นหมายแบบนี้นะครับ บอกได้เลย คนที่ดักหนูประจำนะครับเซียนหนูประจำนะครับ เป็นหมายที่ทุกคนรอคอยครับผม นี่ครับ คันเมื่อวานที่รีวิวไว้ครับ ติดนะครับเนี่ย คันนี้ติดท่านผู้ชม เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยติดครับ รอบหัวค่ำไม่ติดนะครับมาติดรอบเช้า เดี๋ยวแป๊บนึงเอาขึ้นให้ได้ก่อนนี่ครับผมอ๋อสวยงามมากครับเทียนนี่ สวยงามครับสวยงามสองคันนี้ไม่ติดนะครับ ติดตัวเดียว เอาครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน นี่ครับท่านผู้ชมครับหมายแบบนี้ครับที่หลายๆคนมองหานะครับ บอกได้เลย ถ้าคนดักหนูประจำเนี่ยจะรู้เลยครับหมายแบบนี้เด็ดครับผม และดีนะครับ ผมเลยต้องลางาน2 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ผมดักสภาพดักนะครับ ผมจะดักคล้ายๆตัวยูนะครับ ดักตรงไปนี่แล้วก็วนกลับแล้วก็เข้ามาทางนี้ครับ นี่ครับผมหนึ่งผลงานก็ได้เรื่อยๆนะครับ นู่นโดนครับ โดนที่ครับท่านผู้ชม ไม่เหลือครับ โอ้ก็ได้ตัวห่างๆครับผม แต่ก็ไม่แน่ครับ อาจจะทีไปเหมือนเมื่อคืนอีกนะครับ มีคุยตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ดักล้อมไว้ไม่เหลือ เรียบร้อยตามเคยครับ สวยงาม ข้างหน้าคันสั้นๆได้ตัวหรือเปล่า อ้าวโดนตัวครับผม คันสั้นๆก็ไม่โดนนะครับ โดนครับเรียบร้อย ข้างหน้าเป็นไงครับข้างหน้า ดูแล้วจะเงียบกิ๊บครับผม เงียบกิ๊บเลยข้างหน้าท่านผู้ชม โอ้มีผลงานหรือเปล่าคันหน้า น่าจะมีนะ อ้าวลวดขาดครับท่านผู้ชมคันนี้นะ รอยติดครับลวดขาดนี่ ลวดขาดไปครับท่านผู้ชม นี่ติดลวดขาดคันนี้อ้าว ลวดขาดไปหนึ่งครับผม ข้างหน้านู้นมีคันล้มอีกแล้วครับโอ้โหได้ลุ้นได้ลุ้น เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆนะครับ โอ้มีคันกระดุกกระดุกเรียบร้อยเลยครับท่าน โอ้ นี่คันกระดุกกระดุก ชนคันนี้ ชนแต่ไม่ติด เอาครับเดี๋ยวลุ้นกันนิดหน่อยครับแถบนี้นะตรงนี้นะนิดหน่อยใส่ไว้ห่างๆครับผม ใส่ไว้คันสองคันครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ แล้วก็ไปลุ้นข้างในนู้นเลยนะแถบนู้นครับฝั่งนู้นครับ ยังไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงครับโดยรวม ก็น่าจะพอได้อยู่แล้วครับ มาแถบนี้ไม่โดนตัวเลยครับท่านผู้ชม เกินความคาดหมายครับตรงนี้ เช้ามาไม่เท่าไหร่ครับผลงาน แต่ก็ถือว่ายังพอได้นะครับนี่ได้อีกแล้ว ร้อยครับ ผลงานได้เรื่อยๆครับได้ห่างๆ คันนิ่งครับท่านผู้ชมเป็นไง คันนิ่งครับเรียบร้อยครับ คันนิ่งๆก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็ใกล้จะสุดแล้วนะท่านผู้ชมเหลือไม่กี่คันแล้วเนี่ย สุดทาง ก็เช้านี้ก็พอได้ครับได้น่าจะได้น้อยกว่าเมื่อคืนนะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะถ้ารวมกันแล้วนะ ทั้งรอบเมื่อคืนของคลิปที่แล้วนะครับผม เอาครับท่านผู้ชมครับคันสุดท้ายครับโดนอีกแล้ว รู้สึกว่าคันสุดท้ายจะโดนบ่อยนะครับนี่มีคุยอยู่ตรงนี้นะครับนี่ คุยนู่อยู่ตรงนี้ครับนู่น หนูติดอยู่นี่ครับท่านผู้ชม นานไงครับเรียบร้อยโอ้โห สวยงามครับผม นี่ครับรูตรงนี้ครับ แล้วตัวจะไปไหนครับท่านผู้ชม นี่ ดูให้ชัดๆเลยครับผม บอกเลยครับ เด็ดอยู่ครับผมก็พอได้อยู่นะ ไม่เยอะครับวันนี้ ก็ถือว่าพอได้ครับ สภาพใหม่ครับหลายๆคนเห็นก็ต้องดักนะครับตรงนี้ บอกได้คำเดียวครับผม ใหม่แบบนี้หลายๆคนมาเจอต้องดักครับ เอาครับผม ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเก็บตรงนี้2คันก็เสร็จแล้วนะท่านผู้ชม นี่ครับผลงานครับเช้านี้ครับผม ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับ <laughs> ก็เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ได้ไป20กว่าแต้มนะครับผมเช้าอีก เช้าก็10แต้มได้ครับผม น่าจะ10แต้มนะ10แต้ม ก็รวมแล้วก็อยู่ประมาณ30กว่าแต้มครับก็พอได้อยู่ครับผม ก็ถือว่าพอได้อยู่นะ สภาพใหม่แบบนี้ถ้าเป็นแบบ หนูเยอะๆนะครับบอกได้เลยว่าเยอะจัดเลยแบกไม่ไหวเลยแหละใหม่แบบนี้นะ แต่ช่วงนี้ก็ยังบอกอย่างที่บอกครับ หนูมันน้อยครับผมมันไม่น้อยหรอกครับที่มันกว้างจัดครับผม คือเขายังไม่ค่อยได้เกี่ยวข้าวนะครับ แปลงนี้เพิ่งเกี่ยวเป็นแปลงแรกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆครับผม มันจะต้องมีเด็ดกว่านี้ครับ นี่ตรงนี้ก็ใกล้เกี่ยวแล้วนะท่านผู้ชม อีกไม่กี่วันหรอกครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องมาดักได้อีก ไม่กี่วันผมก็จะมาดักข้างคลองนะครับ มันจะมีคลองอยู่ฝั่งนู้น ดักยาวๆไปเลย มั่นใจว่ามีตัวแน่นอนแหละท่านผู้ชมเพราะว่า เกี่ยวข้าวปุ๊บหนูลงคลองแน่นอนนะครับ ครั้งต่อไปถ้ามานะครับแถบนี้ แต่ก็ยังไม่รู้ครับครั้งหน้าจะไปทางไหนครับต้องรอติดตามชมผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกเช่นเคยนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามและรับชมนะครับผม สวัสดีครับผม